สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับเป็นเวอร์ชั่น 1.16.40 นะครับก็เห็น พื้นราบต้นไม้สูงๆแบบนี้เราจะมารีวิว add-on อะไรกันนั่นเหรอ ทุกคนก็น่าจะเดาได้นะครับเราจะมารีวิว add-on แกะนั่นเองครับผม ว่าไป ไม่ใช่แกะนะครับผมสิ่งที่เราจะมารีวิวก็คือตัวข้างหลังตรงโน้นนะครับตรงพระอาทิตย์ตกดินนั่นแหละครับ มันคือ add-on ไดโนเสาร์นั่นเองแล้วมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดานะทุกคนมันเท่มากๆอ่ะแล้วมันก็น่าจะขี่ได้ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาเป็นว่าเราไปดู add-on ตัวนี้กันเลยดีกว่า เนาะ 1 2 3เอาไม่ไปอ่ะไปดิ เอามากันแล้วเหรอ <laughs> ก็ สำหรับ add-on ตัวนี้นะครับก็จะมีไข่เพิ่มมาหลาย ใบเลยทีเดียวนะแบบเยอะมากๆไดโนเสาร์หมดเลย แต่ชุดเดียวผมรีวิวไม่หมดนะก็ ไปรีวิวชุดที่2แล้วกันเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อพาโตซอรัสหรือเปล่าไม่รู้เรามาดูว่ามันตัวอะไร โอ้โหตัวใหญ่มากเลยทุกคน <laughs> เป็นลูกมันนั่นเองนะเลี้ยงได้ด้วยนะ มีลายเดียวเนี่ย เป็นไดโนเสาร์คอยาวนะมีหลายลายเหมือนกันเห็นไหมมีหลายลายหลายสีเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันขี่ยังไงนะแต่ผมเตรียมอ่านมาแล้วแหละ เราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า เท่ ลายมันสวยมากทุกคนแล้วแบบเสียงคำรามฟังดิฟังดิ เสียงหนักแน่นมากทุกคนเอาเรื่องอ่ะมีหลายสีด้วยนะ เราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่าไทแรนโนซอรัสเล็กนะ อ๋อทีเล็กเรา โอ้เสียงคำรามก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย มีหลายสีด้วยนะทุกคน ผมชอบแบบเอฟเฟกต์มันมากเลยอ่ะมันเท่มากเลยอ่ะลายก็สวยแล้วแบบการเดินอะไรอย่างเงี้ยสวยหมดเลยแล้วแบบ add-on ตรงนี้เป็น add-on ไดโนเสาร์ที่สามารถเกิดได้เองตามธรรมชาตินะครับผมก็ โอ้โหเสียงดังมากๆเลยเราก็สามารถเอาไปเล่นได้ในภาคเอาชีวิตรอดนะเผื่อใครอยากเอาชีวิตรอดในโลกล้านปีอะไรอย่างงี้ก็ไปลองเล่นกันได้นะ เราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า ตัวอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะทุกคนแต่ตัวมันน้อยไปไหมเนี่ยมีตัวอื่นไหมอะ โอ้โหตัวใหญ่มาก แต่ก็ นั่นแหละครับผมไม่ค่อยชอบตัวคอยาวแล้วเท่าไหร่นะก็ช่างมัน ตัวต่อไปเลยดีกว่า อะไรอะ ออโรซอรัสหรอ คนดูตอนที่มันคำรามนี่เท่มากเลย ลายก็สวยนะถือว่าสวยเลยนะ ตัวต่อไปอะไรเนี่ย ชื่อมันแปลกๆอ่ะชื่อบั๊ก อ๋อเป็นพวกไดโนเสาร์กินพืชเนาะ แน่นอนไดโนเสาร์กินพืชก็โดนไดโนเสาร์กินเนื้อแดกนะครับผม ตัวต่อไปเลยดีกว่ามันมีอะไรจะงอยจะงอยยื่นมาด้วยตรงไข่มันเนี่ย พาราโนดอนถ้าไม่เป็นไดโนเสาร์ที่มีปีกนะเราไปปล่อยบนต้นไม้ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหตัวกระปิดเดียวเองเหรอ อ๋อตัวใหญ่อยู่นี่พาราโนดอนนะ ก็ถือว่าสวยนะลายสวยมากเลย มันบินได้ไหมเนี่ยผมลองปล่อยแบบลอยฟ้าดู โอเคมันบินได้นะทุกคนแต่ผมไม่เห็นมันบินเลยเห็นมันแต่ล่อนลง ดูตัวต่อไปดีกว่าเหมือนช้างเลยอะ <laughs> คือตัวอะไรเนี่ย อ๋อไซซิลาทอปนั่นเองอ๋อมีเขาคือว่าช้าง ตัวต่อไปอะบลอนโตซอรัสเหรอ คอยาวอีกมั้งเนี่ยใช่จริงด้วยนะทุกคนคอยาว โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวเนี้ย โอเคเราเสกไปชุดหนึ่งแล้วนั้นเราไปดูชุดที่สองกันเลยดีกว่า เราถึงบอนโตซอรัสเนาะ ก็เหลือไม่กี่ใบแล้วนะทุกคนก็มีประมาณ9ป่ะ แถวแรกอะ9บวกนี่เป็นประมาณ15ใบนะไข่ที่เพิ่มมาใหม่นะ ตัวต่อไปนะครับผม อะไรอ่ะอ่านไม่ออก คอยาวอีกแล้ว Add-on ตัวนี้เหมือนจะมีคอยาวเยอะมากนะทุกคนแต่ตัวนี้สวยมากเลยอะ ดูตามันดิสวยมาก โอ้ ตัวโคตรใหญ่อะทุกคนใหญ่จนแบบมันมีเลือดเป็นแบบเหมือนมังกรเลยอะ เนี่ยดูดิ โอ้โหใหญ่มาก ไดโนเสาร์อะไรครับเนี่ยเราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่าอังคิเลซอรัสน่าจะเป็นไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้หางตุ้มอ่ะใช่ด้วย โอ้ยมีหลายสีด้วยนะ ต่อไปคาโนทอรัสโอเค โอ้เท่มากเท่มากถือว่าเท่เลยแหละ มีหลายลายด้วย เท่มากเท่มากคาโนเท่มาก ต่อไป อะไรสักอย่าง คอยาวอีกแล้วคอยาวเยอะมากตัวสุดท้าย ตัวอะไรเอ่ย โอ้ยตัวนี้เท่ผมชอบมากเลยอะ ไล่กินแกะนะทุกคนดูดีดูดีโดนจังหวะนี้โดนแดกโดนแดกไหม ไดโนเสาร์อะไรวิ่งตามแกะไม่ทันเนี่ย เอาเป็นว่าไอ้ตอนตรงนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะแบบ เรามาลองใช้อ่านบ้างดีกว่าก่อนไป มันใช้ไงเนี่ยทุกคนใช้ได้ไหมเนี่ยลอง หรือเราต้องเลี้ยงมันก่อนวะ เราลองเลี้ยงไอ้ตัวน้อยก่อนดีกว่าไหม เนื้อดิบอยู่ไหนวะ แล้วทำไมกูกินเองอะ เอาไม่ว่าช่างมันเถอะทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นไดโนเสาร์ที่เท่มากๆ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะเอา add-on อะไรมารีวิวกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจุ๊บ